ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 รายการที่นี่ที่นาแกขอนำเสนอสารคดีเกี่ยวกับถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้พัฒนาชาติไทย ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในนี้ คือถ้ำอะไรนะคุณหมอ
ถ้ำบิ้ง
ถ้ำบิ้งบิ้งหรือค้างคาว
ถ้ำบิ้ง
บิ้งหรือค้างคาว ซึ่งผู้ที่ตามมาด้วยกันกับเราวันนี้ก็พรานใหญ่นะครับ คุณลุงอูดนะครับ คุณลุงอูดดูกล้องหน่อยลุงอูดยกนิ้วโป้งหน่อยนิ้วโป้งหน่อย
น่าละครับ
ปรมาจารย์เชี่ยวชาญมากนะครับ แล้วก็คุณกี้อยู่ไกลๆนะลุงมวลแล้วก็ลุงหน่อยเดี๋ยวเขาเดินนำหน้าเราแล้วเดี๋ยว
นำหน้าไปแล้วจะไปดูทางออก
เราไปดูถ้ำอีกถ้ำหนึ่งก่อน
นะตรงนี้มีต้นมะม่วงที่เป็นมะม่วงปลูกนะ
ซึ่งเป็นถ้ำใหญ่ ไหนเนี่ยโอ้ใช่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 
มะม่วงแก้ว เนี่ยต้นใหญ่มากเลย
มะม่วงปลูกไอ้ชะง่อน
แล้วก็
เพิงนี่ มันใหญ่นะ ประมาณ
50 เมตร
20 50 เมตรเนาะ
ไปถึงตอนนี้น่าจะเห็นยาวถึง50
สัก
เมตร
30 คนนี่อยู่ได้สบายมาก น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ โอ้โห
ในนั้นก็มีน้ำอันนี้น่าจะปลูกเองสบาย
เห็นลุงหน่อยบอกว่าที่นี่นะทหารเอาปืนมายิงอ่ะปืนไม่แตกเลย แล้วก็เขาพยายามมาตัดน้ำกลับไปก็ปากบิดปากเบี้ยวเลย อันนี้ลุงหน่อยเป็นคนเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวเดี๋ยวตาม
ที่เครือนี่คือบอลเพชร
บรเพชรครับบรเพชรเราเดินออกจากบริเวณถ้ำบิ้งเมื่อกี้นี่มาประมาณ 20 เมตรเองครับ ก็มีถ้ำต่อเนื่องกันมาถ้ำที่ว่านี่ก็เป็นหลืบหินอย่างนี้แหละถ้ำในอีสานเป็นถ้ำรูเนี่ยหายากแต่มีนะครับ อันนี้เป็นเพิงผา อันนี้พ่อหน่อยนี่ ลุงมวลพยักวังแปวพ่อหน่อยถามว่า อันนี้มันคือบ่เป็นถ้ำมันคือบ่เฮือนคนอยู่
ทำมาเรียวทำบทมีเขามาถ่ายนะไปอ่านเขามา
นี่คือแรด
บ่
ย่างเลย
บัดเดี๋ยวนี้เด้จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นพระมันมาอยู่
พระมาอยู่
ป่าไม่รู้
พระมาอยู่
คือเห็นสภาพใหม่ๆอยู่เนาะ
เป็นมือเลยนะ
ซื้อยาพ่ออย่างบ่ครับ
โอ้จักเลยถือ
อันนี้ก็มีพระนะครับมาอยู่
อยู่เป็นปีน้อยอยู่เป็นปี
โอ้มีหลักตรงถ้ำนี้เนี่ยที่ว่ามีพระคุณเจ้ามาอยู่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะครับ แต่ท่านไม่อยู่แล้ว สภาพยังดีนะครับ
บินอย่างนี้นะ
ไปแล้ว
โอ้เมื่อกี้นี่มีค้างคาวนะครับแหมกำลังคว้ากล้องมาไปก่อนแล้วห้อยตอนแล่นลงมาอยู่ครับ
โอ้เขาไปแล้วผม
เอาไหม ท่านผู้ชมครับจากถ้ำที่ว่ามีพระคุณเจ้าอยู่นะอันนี้ผมมาอยู่หน้ากุฏิเล็กๆนะครับ ท่านก็เอาไม้ปีก
อันนี้แหละปลาไหลเผือก
มาต่อคงจะเป็นชาวบ้านมาช่วยกันอุปถัมภ์ช่วยท่านนะครับ
ไหนคุณหมอปลาไหลเผือกนี่ใช่ไหม
ข้างในก็เขียนว่า TONG น่าจะหลวงพ่อทองนะครับ
ต้นตรงเนี้ยต้น ใบ
หรือหลวงพ่อต๋อง 1 เมษายน 54แล้วก็เขียนว่าถ้ำบิ้ง
ตัวนี้ตัวเหมือนใบขี้เหล็กเหมือนคล้ายๆ ใช่หรือเปล่าเนาะ
Bat Cave
ใบ
ก็คงจะเป็นผู้มีความรู้พอสมควรอยู่
ถ้ากี่เขาไม้ ยิกกระทอง
เขาเรียกอะไรอ๋อ
ที่ได้มา
ต้นยิกกระทอง
ปฏิบัติธรรมที่นี่แต่ว่าหลวงพ่อนี่ก็ไม่รู้
แบบเขายิกกระบอกเสียซอดนะ
ชื่ออะไรเป็นใครที่ไหนนะครับ
ครับไม่ใช่
แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ไปแล้วว่างั้นก็
ต้นเหลือง แต่ต้นใบอันนี้มันต้นสะแบะอะไร
เร่ร่อนธุดงค์ไปตามสภาพของพระสงฆ์นะครับก็ถูกตามพระวินัยแล้วนะครับไม่ให้
ตะแบง
ที่ใบยาว
ยึดสถานที่นะครับเราดูสภาพข้างในนะครับ แต่ละคนก็ไม่เคยเห็นยกเว้นว่า นายพรานในท้องถิ่นก็เห็นสภาพนี้ก็น่าดูนะครับน่าปฏิบัติธรรม
โอ่ง ของที่ว่ามันน่าจะเป็นอะไร เหล็กไหล
เออ
อ้าวเราจับไม้พยุงได้ไหม เราจับได้ดีหลายต้นอยู่
หลายพระหลายรูป
ไอ้
ท่านผู้ชมครับตรงถ้ำที่พระคุณเจ้าอยู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราพากันเดินออกมาไปถามลุงมวลถามลุงหน่อยบอกว่ามีพระคุณเจ้าชื่อหลวงพ่อดำเคยมาอยู่เที่ยวไปเที่ยวมาหลายครั้งแล้วก็หลวงพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่อทองเมื่อกี้นี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาหลายครั้งอยู่ นี่ออกจากถ้ำนี้สภาพที่เห็นก็สวยงามนะครับอากาศกำลังดีแล้วลุงหน่อยบอกว่าจะพาขึ้นไปหลังถ้ำครับไปตามกันไปดู ข้าพเจ้ามา นายพรานใหญ่ตามพรานน้อยมา โอ้ลำบาก ลำบากเหมือนกัน ขึ้นเนินขึ้นไปอีกประมาณ50 องศา แล้วก็หน้าผา คอนจันผาเขื่อนถ้ำทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม โอ้มันยาแล้วออก ถึงแล้วท่านผู้ชมตามมา บ่าย 2:20 กว่านาที ของวันที่ 12 พฤศจิกายน
แจ้ง
57 ครั้งแรกที่ รายการที่นี่ที่นาแกและครั้งแรกของโลกที่มีการถ่ายสารคดีอันนี้เรียกว่าถ้ำยัง
ทำแจ้งทำแจ้งทำแจ้ง
ถ้ำแจ้งหรือถ้ำมะ
ไม่ใช่ ทำแจ้งซะก่อนแล้วถึงจะไปถึงธรรมะ
ถ้ำแจ้ง ถ้ำแจ้งคือถ้ำสว่างแจ้งสว่างหรือ
ธรรมะยังไม่ได้เข้าไป
มีแสงสว่างนะครับ
โอ้ที่อยู่ข้างในเหรอ
มันแตกลงมา
แต่ภูเขาธรรมชาติเลย
ถ้ำที่เข้ามานี่ขลุกขลักนิดหน่อยแต่ว่า พี่ๆนายพรานคุณหมอคุณกี้เข้ามาก่อนแล้วสังเกตพระอาทิตย์สาดส่องจังหวะดีมาก สังเกตว่าเราเข้ามาเนี่ยอากาศเย็นเนาะ เย็น
เย็นและสว่าง
แล้วก็สว่างแจ้งเหมือนกับที่ชื่อถ้ำอันนี้แหละ
อาทิตย์
คนอยู่ได้นี่แหละประมาณโอ้ย10 คนนี่สบายมากแต่อากาศก็ปลอดโปร่ง ลุงน้อยอันว่าพังเนี่ยเป็นเรื่องอันที่มาทำอันนี้นะ
ทำ
ตั้งแต่ตอนเกิดถ้ำเลยครับ
โอ้ยตอนคือทำแต่เราเป็นอื่นทำมาตัวนี้อื่นทำแจงเพราะวิ่งมันหลายนะ
ทำแจงบิ้งหลาย
วิ่งลาย
หลายรู้ทางใน
มันเป็นช่องที่เอามากันได้นะ
แต่ อันที่แจ้งนี่คือเอาตามซื่ออันนี้
แจง ตามถือทำแจงเพราะหินลืบในทางในมันก็ส่ง
ส่องถึงหมด
เหมือนคนใต้ไพ่ก็เข้าได้นะ
โอ้ทางในก็เข้าไปได้อีกวิ่งยังห้องแช่ๆอยู่
อ่ะอันนี้ไม่ใช่วิ่ง
วิ่งหลาย
มีเสียงค้างคาว ร้องอยู่เกี้ยกจากอยู่ครับ
เลี้ย
แต่ข้างบนก็สวยงามนะครับเดี๋ยวให้คุณจุ้ยพาเข้ามาดูไปพาไปเบิ่งดูลุงหน่อย
ผู้รับเหมาผู้รับผิดชอบ
เจ้ามาถ่ายตรงนี้
อ้าว เสา
เฮ็ดบ่แล้วบ่
เห็นหมดแล้ว คือยังเสาสถานีตำรวจนะ
ท่านผู้ชมครับที่เข้ามานี่คุณหน่อย
รัฐบาลยุคก่อน ไอ้นายสุเทพเท่มันบอกยังทำไม่เสร็จ
พามานี่ สุดถ้ำแล้วเนาะ
รัฐบาลยุคก่อน
สุดถ้ำตรงนี้แต่ว่ามันมีหลืบหินขึ้นไปข้างบนอีกอากาศก็ดีคุณหมอเข้ามาตรงนี้สิ อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งแล้วก็ลมพัดสบายอยู่
อ๋อ ข้างบนมีแสง
ข้างข้าง
ครับแล้วก็ค้างคาวก็มีอยู่เหมือนกัน
ขึ้นได้ เป็นเพื่อนใช่ไหม เมื่อกี้ข้างข่าวบินตรงนี้อยู่
ตะเก้ามีไผเคยเข้ามาบ่นอกจากผู้พัฒนาชาติไทยสมัยนั้น
ก็มีก็บ่มีแล้วมีแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดไปแล้วแต่ว่ามันเสียไปแล้ว
มันเป็นปล่องอากาศข้างบน
เพิ่นฮู้จักอยู่แล้ว
รู้จักแล้วพออันนั่นนะ
ก้อนสิมีเรื่องสหายแม่นบ่อันนี้นะ
ครับ
โอ้
หายมาหลังนี่เหรอ
ก่อนหน้าเนี่ยคือหมอคนพื้นบ้านฮู้จักดีอยู่แล้วทำแจงนี่มาหาบิงเนาะแต่ส่วนหลายเนาะ
ครับบิงมาหาบิง
โอ้ครับผมโอ้ได้การอ่ะ
ขึ้นต่อ
ได้การจะขึ้นไปไม่ได้แล้ว
งั้นกลับทางเก่า
อ่ะงั้นต้องกลับทางเก่า
อยู่ตรงนี้ มีแรงอีก เอ้ามันเป็นถ้ำต่าง
เราต้องหยุดไปก่อน
ทางเข้า
เพราะว่าผมจะต้องได้เว้าเรื่องหนัง
ทางเข้าอยู่ไหนของไว้นี่บ่หน่อย
เอาสินค้าวันนี้ ท่านผู้ชมครับออกจากถ้ำมากห่างกันประมาณแค่3
ใช่ทางเข้า
วาเนี่ยอันนี้เรียกว่า ถ้ำอันมะ
ธรรมะธรรมะ
จากถ้ำเมื่อกี้นี่
เขาเอาเหิงได้หน่อย
จากทำแจ้งจากทำบิงทำมา
ถ้ำแจ้ง
หน่อย
ทำแจ้งทำแจ้ง
มาถ้ำ
แล้วก็เอาน้ำ
ทำมา
มาก
ผลโอ้ยอากาศเย็น
มันต้องปีนสักหน่อย
ยอดเลย เทียนอย่าลืมเทียน
เออจริงๆจะถูแล้วได้เสียง
โอ้ ต้องปีนสักหน่อย
อายุมากๆเนี่ยมาไม่ได้
ขึ้นมาเหนื่อยสักหน่อยครับแต่ว่าก็จำเป็นนะไม่มีทางอื่นแล้ว
การตอนนี้นะต้องรอดคนต่อคนเลยนะเนี่ย
เอาเข้ามา คุณหมอตะโกนมาบอกว่าต้องลอดเข้าทีละนิดทีละนิดนะเห็นจะต้องเอากล้องส่งกันแล้วล่ะ อ่ะขึ้นมา
นี่ใช้วิชารอดอเลย สไปเดอร์แมน
นี่คือสภาพถ้ำ
สูงสูง
ภาพถ้ำนะครับ เนื่องจากว่าข้างในเนี่ย ทางลอดเข้าลำบากมากก็เลยพากันต้องปลดเข็มขัดนะครับ ปลดเข็มขัดออกให้หมดนะครับคุณกี้ปลดเรียบร้อย คุณลุงอูดก็ ทำพิธี ไหว้เจ้าปู่ ประจำถ้ำนะครับ เราให้ความเคารพทุกครั้งนะครับไม่ประมาทนะครับ เดี๋ยวคุณลุงอูดก็ทำพิธีนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าทำยังไงนะครับ คุณลุงอูดก็วาง ดอกไม้ขันห้า เทียนธูปแล้วก็จุดขอขมา บอกให้ทราบว่าที่เราพากันมาเนี่ย เราขอขมาไม่ได้เจตนามาลบหลู่แต่เรา ขอมาศึกษาเพื่อถ่ายทำ แล้วก็สิ่งของที่เราถวายก็มีขันห้าเทียนธูปพร้อมทั้ง บุหรี่ หมากพลูแต่ว่าหมากพลูไม่ได้เอามาก็เอาบุหรี่มาบุหรี่ก็ติดมาอยู่เป็นบุหรี่นอกนะครับ ของทางเกาหลีติดกระเป๋ามาอยู่ อันนี้อยู่ในนี่แหละครับ เอาให้ลุงอูดเป็นผู้ จุดถวายนะครับเอาจุดเลยจุดถวายเจ้าปู่เลยเอาลุงอูดเป็นผู้พาลูกหลานเว้า
จุดธูป
อันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปในถ้ำเลยนะครับยังอยู่ซอกข้างนอกที่สว่างไกลๆนู้นนะครับคือถ้ำมาบครับ ลุงอูดก็จุดธูปนะครับขอขมา เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำเจ้าเหวนะครับ เราจะไม่ประมาทในเรื่องแบบนี้ใคร จะหาว่ายังไงก็ช่างนะครับสมัยใหม่ก็เชิญเขาว่าไป แต่เราประสบการณ์ในถ้ำในป่าเราเจอมาหลากหลายครั้งนะครับ ต้องให้ความเคารพคารวะนะครับ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำบิ้ง ลูกหลานมา นี่บวนมา <laughs> นั่นเดี๋ยวมาศึกษา สู่ความเจริญมาใส่ แถวถ้ำบิ้งนี่ ขอให้ประสบความสำเร็จ
อย่ามีอุปสรรคปัญหาเนาะ
อย่ามีอุปสรรคแนวใดมาของมาค่า
อุบัติเหตุ
ความเจริญมาสู่บ้านสู่เมืองจง
ให้ลูกหลานปลอดภัยเนาะ
นึกสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
สาธุ
สาธุ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุคโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพะภุมะเทวะกมามิหังอิติสุคโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพะภุมะเทวะกมามิหังอิติสุคโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะเจ้าป่าเจ้าถ้ำเจ้าเถื่อนเจ้าเหว เจ้าภูเจ้าผาเพญายักษ์พญานาคพญาครุฑ ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้และกระสบดวงวิญญาณทั้งหลายผู้ข้าทั้งหลาย ในนามของผู้ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานขออนุญาตเข้าธรรมเปิดธรรมเพิกธรรมให้ในเด้อขออนุญาตเข้าไปศึกษาหาความรู้บ่ได้ให้มา รบกวนบ่ได้ตึบ่ได้มารบกวนใดๆบ่ได้อยากเอาหยังมาศึกษาหาความรู้ไปเผยแพร่ให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบซื่อๆขอเจ้าปู่จงอนุญาตเด้อพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกเพิกด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเพิกแม่ธรณีเพิกเมกามาอุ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  ไปขออนุญาตเพิ่นแล้วเดินทางบัดนี้ เอ๊ ตอนนี้เนี่ยมันถ้ำมันค่อนข้างจะแคบครับ เข้าไปต้องมุดซอกเข้าไป ผมต้องเข้าไปก่อน แล้วก็ให้จุ้ยกับ กี้แล้วก็ ลุงอูดเข้าตามหลังนะครับ ก็ค่อยทยอยส่งนะครับ ค่อนข้างจะ แคบมากครับ แคบมาก แคบมากแคบมาก โอเค
โอ้จาน
เขาทำจะแกล้งเขามานี่
ชัดปะ
ยังครับจาน
โอ้ อันนี้ต้องคลานเข้ามา
ข้ามเลย
คลานเด้อครับเด้อพี่น้องที่กำลังชมอยู่นี่ลุงหน่อยกับคุณหมอกับลุงมวล แปลว่าต้องคลานเนาะ นอนเลยล่ะครับเลื้อยเลยล่ะ เลื้อยเลยนี่ โอ้ เลื้อยเลยว้าว
ตะเกียงบ่เขาก็ได้นะมามีไฟอยู่
ครับวางไว้ข้างหน้านี่นะครับตะเกียง
เนี่ยมันเสียงมีไฟ
ห้ามพอปิดไฟบ่
ตอนนี้คุณกี้กำลังมุดเข้ามาครับ ลุงหน่อยฉายไฟข้างบนให้หน่อย ครับโอ้ไม่ชัดเว้ย ไม่ชัดครับแต่ได้นะครับเห็น ข้างในนี่คือลุงหน่อยนะครับเอาลุงหน่อยไปเลย นะครับ นี่จุ้ยกำลังมุดเข้ามาครับ ครับภาพขออภัยนะครับว่า ต้องเข้ามาทีละนิดมุดเข้ามาครับก็เลยเห็นเฉพาะใบหน้าบ้าง ข้างบนคุณกี้กับจุ้ยนะครับลอด ถ้ำเข้ามาพอเข้ามา จุ้ยก็ลงมาได้นะครับอันนี้เป็นประโยชน์ของคนผอมนะครับ ส่วนกี้ก็มาทีหลังครับพากันเหงื่อแตกเหงื่อแตกอยู่ในถ้ำ เอาไฟฉายส่องเข้าไปที่ใบหน้า ครับ ก็ค่อยๆลงมานะครับ ลำบากนิดหน่อย แต่สาบานได้เลยครับครั้งแรกในโลกจริงๆที่ลงมานี่ ยังเหลือลุงอูดครับรับ คนสุดท้ายนะครับ ลุงอูดหรือพยัคฆ์อูดครับ แต่ตัวใหญ่ไม่เหมือนอูดนะครับตัวเล็ก เป็นทั้งพรานใหญ่แล้วก็เป็น ผู้ดูแลทางด้านจิตวิญญาณของชมรมเราทั้งลุงมวลลุงอูดนี่ลุงหน่อยนี่จะให้ความนับถือเรื่องแบบนี้นะครับลงมาครบทุกคนลุงหน่อยก็นำทางครับไปวันนี้ลุงหน่อยไปละ
คนมาหาถ้ำนี่ก็ ที่ลึก
ลุงหน่อยไปละ
เนาะ
ครับ
โอ้โหน้อยๆ
ลุงหน่อยไปแล้วครับ โอ้นะครับ
ใจนี่เกิน
อ้าวโอ้โหนี่พยัคฆ์จุ้ยครับลงมา อันนี้เขาเป็นคนตัวยาวครับ ก็เลยค่อนข้างจะสะดวกนิดหน่อย เราลงมาลึกจาก พื้นถ้ำข้างบนประมาณสัก
โอ้ยคุณหมอ
10 กว่านาทีได้แล้วครับ10 กว่าเมตรได้แล้วนะครับอันนี้พี่กี้ลงมานะครับ ทำบุญมาด้วยกันนะครับผ่านความทุกข์ยากลำบากของชีวิตลุงอูดเข้ามาครับอันนี้เฉยครับดูดบุหรี่เฉยไม่ใช่ดูดธรรมดาครับเพราะว่าอาจจะมียุง ก็เลยใช้กลิ่นนะครับเพื่อดับ ปราบบางอย่างนะครับโอเคเราลงมาข้างล่างแล้วนะครับนี่คือข้างในโพรงถ้ำ ท่านผู้ชมครับผมเข้ามาก่อน ลุงหน่อยลุงอูดแล้วก็จุ้ยกับกี้คุณหมออยู่ข้างในนะครับสังเกตจะเห็นบริเวณถ้ำนี่ยาวเข้าไป20 เมตรได้ไหมคุณหมอ
กว่า
ประมาณ30สิ
50 เมตร
ประมาณ50 เมตรความยาว diameter ก็ดูมือครับแล้วดูความสูงผม160กว่านะครับ
กว้างสุดก็ประมาณสัก
ว่ากว่าแล้วก็ข้างในนี่ประมาณสัก
4 เมตร
10 เมตรได้เนาะ10 ถึง 15นะครับมาดูข้างในมาดูข้างใน นี่คือสภาพถ้ำนะครับที่ มองไม่เห็นอะไรต้องใช้ไฟลุมส่อง ผมว่าเป็น มันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีที่มีถ้ำนี้ แล้วก็สภาพก็เห็นอย่างนี้นะครับยืนได้ คงจะต้อง
แต่เพดานถ้ำเลย
เพดานถ้ำ
เรียบมาก
เรียบเนียบคนอยู่ได้ผมว่าไม่มีปัญหาเลยสำหรับการ
ต้องติดเครื่องระบายอากาศนิดหน่อย
อยู่อาศัยที่นี่อากาศก็ดีนะครับ
อึดอัดนิดหน่อย
ก็ นิดหน่อยนิดหน่อยแต่พอจะหลบภัยได้
หลบไฟทางอากาศ
เดินเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ เราเข้ามาถึงกลางถ้ำแล้วนะครับ
โหเรามองเห็นแต่ไฟ
ก็ มองดูเข้าอีกประมาณครึ่งทางเลยนะครับลุงมวลรออยู่ตรงนั้นความสูงเนาะคุณหมอเนาะ
2 เมตรกว่า
ถามลุงหน่อยว่าอันเข้ามาถ้ำนี้ครั้งแรกปีพ.ศ.เท่าไหร่
โอ้ตรง แต่ปี สมัย09อยู่809
โอ้พ่อแม่พามา
โอ้ยังไม่เกิดเลย
ครับ
คุณ
ยังไม่เกิดเลย
พ่อชื่อหยัง
ตั้งแต่สมัย
อ๋อนายศรีนวล
นายศรีนวลนามสกุลหยัง
พุ่มพินิจแหละครับ
นายศรีนวลพงษ์พินิจอยู่ในบ้านโพนตูมเฮานี่บ่
ครับแต่ว่าเล่าเสียแต่โดนแล้ว
อ๋อเป็นคนบ้านโพนตูมก็เลยพ่อแม่พามาหาของป่าเนาะ
พุทโธจะปอท่อนี่แหละ ครับ
เห็นสภาพนี้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ก็เข้ามาดุอยู่บ่ทำนี่นะ
ดูอยู่สมัยยังว่าตอนผมมาตอนวัยรุ่นพุ่นใด
ตั้งแต่เป็นผู้บ่าว
ครับ
ผู้บ่าวแวงตอนนี้อายุ 50กว่า
บ่แว้ง 58ล่ะ
58อ๋อไม่น่าเชื่อครับหน้าอ่อนกว่าผมอีก
อืม
<laughs> แล้วเดินเข้าไปข้างในก้นถ้ำไป ท่านผู้ชมครับตัวที่กำลังถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันคล้ายๆตะขาบนะครับแต่ไวมากมีขาเยอะแยะ
เป็นเหมือน
ผมเห็นอยู่ที่ ภูเพกนะครับถ้ำวิสุทธิมงคลตัวเล็กกว่านี้อันนี้ใหญ่มากเท่าที่เคยเห็นมา
ลุงเอาไฟเอานะครับ
เท่าที่เคยเห็นมานะครับประมาณ 2-3 ข้อมือผมนะครับ ประมาณ8 ถึง 8 เซน แล้วก็ถ้าแตะสักหน่อยจะวิ่งจวดอย่างรวดเร็วมากนะครับ
กี่ขากี่ขานับ
นับขาก็
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ไม่เห็น
คร่าวๆครับ นอกจากนั้นยังเห็นอีกตัวหนึ่งนะนี่จุ้ย นี่
เนี่ยติด
มันไม่เคยเห็นไฟโอ้หัวมันอยู่ฝั่งนี้
เห็นตาไหมหัวอยู่ข้างไหน
โอเคโอเค
หัวอยู่ข้างใหญ่กว่า
เออมันไม่เห็นเมื่อกี้มันเห็นแต่แสงไฟไง
เห็นไหม
เออครับโอเค
ท่านผู้ชมครับที่ผมต้อง
ออกที่จะออก
ถ่ายให้เห็นต่อไปนี้เป็นตัวบึ้ง
ใจอย่างเขา
ผมเคยเห็นอยู่ที่ถ้ำวิสุทธิมงคลภูเพกแต่ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้อันนี้เป็นบึ้งดำแต่ที่ภูเพกบึ้งแดง แต่ว่าไม่ได้อยู่ในรังนะครับนี่ อ้าวหายไปไหนแล้วนี่
นี่
มันจะไม่ยอม
ใส่
เนี่ย
นี่
มันจะเข้าถ้ำแล้ว
อ๋อนี่ครับ เบอร์บ่
ผมเปิดแล้วครับ
โอเค ทุกคนก็ จำเป็นต้องเดินทางกลับแล้วครับถึงแม้ว่าจะ ข้างในอากาศมืดนิดหน่อยทึบนิดหน่อยอึดอัดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องเดินต่อไปซะแล้วนะครับ ความยาวก็โน่นแหละครับ
เดินก่อน
ก็ให้ไปก่อนนะครับที่เคารพครับเรามาอยู่ที่อันโกนถ้ำแมบแหละอันนี้นะ
ครับ ทำมา
ถ้ำมาบซึ่งเป็นที่ครั้งแรกของโลกที่รายการที่นี่ที่นาแกได้มานำเสนอมีคุณหมอศิริโรจน์
MA
ลุงประมวลโอนวังคุณกี้แล้วก็ลุงหน่อยที่นั่งข้างผมส่วนลุงอูดนะขึ้นไปสำรวจอีกที่หนึ่งเดี๋ยวก็ลงมานะครับเรา ต้องขอแสดงความดีใจแล้วก็ขอคารวะเจ้าที่เจ้าฐานที่นี่นะครับที่ให้ลูกหลานได้เข้ามานำเสนอภาพซึ่งไม่เคยมีเลยในโลกนี้มีครั้งแรก
มาเยี่ยมชม
ก็ขอขอบพระคุณขอคารวะครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าฐานทุกท่านนะครับขออนุญาตปิดช็อตนี้ก่อนแล้วเราจะออกไปถ่ายทำกันข้างนอกอีกนะครับขอบพระคุณครับอ้าวเวเวอร์โบกมือบ๊ายบายหน่อยเวเวอ
ทำเป็น
โอเค ตอนนี้เราถ่ายเราดูถ้ำบิ้งแล้วน้ำหยดแล้วเห็นท่อแล้วไปไอ้น้อยอ้อบันนี้นะมุดไปมุดไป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  โอ้โอ้ยกว่าจะได้
ขาวแดงนี่เนาะครับเลยเนาะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมครับในโลกนี้ไม่มีใครมาอีกแล้ว
ตัวนี้เราทางเก่าหมดนะ
มีอยู่ไม่กี่คน
นี่หมดทางเก่า
ดูสิครับไปเนี่ย
เขาทำนะ
โอ้โห
เนี่ยที่เขาเอา
บอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตะข่ายไปปิดรูอะปิดตรงไหนในนี้
โอ้โหครับ มันไม่ธรรมดานะครับการมาถ่ายสารคดี
เอาตะข่ายไปปิดรู ปิดรูเป็นค้างคาวเข้าออก
ท่านไม่ติดตามที่นี่ที่นาแกท่านจะดูสารคดีที่ไหนครับ
มันไม่มีหน้านี้มันไม่เสืออยู่ก็ไม่เยอะ
โอ้ยพระบอลมันเข้ามา
เขาลงทุนไม่เท่าเราหรอก
หน้าฝน ครับคุณหมอก็ว่ามัน
ทุนน้อยแต่ใจถึงครับตามมาไปดูถ้ำสหาย
คือรอยแตกมันใหญ่แล้วก็ต้องการทำงานการเหลือรูนิดนึงแล้วก็ วางตะข่ายไว้
แต่แตกแบบนี้เราก็ต้องเอา ใบไม้มาปิด
ปิดข้าง
ที่ตัวที่บน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปที่ถ้ำซึ่งลึกลับมากตั้งแต่ลุงหน่อยบอกว่ามากับพ่อ 2509 ลุงมวลบอกว่าประมาณพ.ศ. เท่าไหร่ก็
กระสิบลื้นเดียวกับโบราณดอก
ครับก็ทั้งสองท่านก็เป็นคนที่จำประวัติศาสตร์เพราะตัวเองอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ลุงมวลก็เพิ่งมาครั้งที่สองถ้ำนี้คือถ้ำมาบ ถ้ำมาบหมายถึงว่าพอมีแสงไฟสาดมันก็มาบขึ้นหรือสว่างวาบนะครับ เราเข้าไปเนี่ยบ่าย 2:20 นาทีออกมาเนี่ยบ่าย 35แล้วเกือบบ่าย 3:20 นาทีแล้วครับ ข้างในเนี่ยก็เป็นโพรงใหญ่เหมือนที่เห็นแต่เสียดายเราลืมจุดเทียนเพื่อให้เห็นแสงสว่างทั้งถ้ำแต่ไม่เป็นไรเราก็ฝากความระลึกไว้ก่อนคราวหน้าอาจจะมีโอกาสมาอีก ลุงมวลเป็นได้เข้าไปบันรู้สึกความรู้สึก
โอ้ยยิน ความรู้สึกดีใจเพราะว่า
feeling ความรู้สึก
ความรู้สึกดีใจเลยเพราะว่าแต่เก่ามันบ่มีไผเห็น และก็บ่มีไผเฮ็ดแบบนี้นะเพราะว่าแต่เก่านี่มีแต่เห็นซื้อเข้าไปเบิ่งในตัวตาเปล่า
อืม อืม
แล้วเก็บภาพไปบ่ได้
อืม
บาดนี้ละสุดยอด
คุณหมอล่ะมาครั้งแรกเหมือนกันกับผม
มาครั้งแรกโอ้ยประทับใจ <coughs> ที่ว่ามันลอดรูเนี่ยมันลอดได้ยังไง
อืม
แต่ก็ลอดได้
มันเป็นถ้ำประวัติศาสตร์เนาะ
อืม พาน้องๆมาลอดรูสิ
เออแล้วคุณกี้เป็นไงบ้าง
ผม
ความรู้สึก
สงสัยว่าคนที่ค้นพบถ้ำเนี้ย
ว่า
คิดได้ยังไง
อืม
แค่ทางที่เราเข้าไปเนี่ย
มันก็ไม่กล้าเข้าเลยใช่ไหม
มันจะดูลึกลับ แล้วถ้ามันมีก้อนหินสักก้อนหนึ่งที่ปิดปากถ้ำตรงนี้ไว้ ข้างในเราก็จะไม่ยังไม่ได้เห็นโฉมหน้าของถ้ำนั้นเลย
อืมอื ม
แต่ดีที่ว่ามีคนที่ค้นพบถ้ำนี้ไว้ก่อนเราแล้ว
อืม
ทำให้เราได้ไปเห็นความงาม
อืม
ความแปลก
อืม
พิสดาร
ยังธรรมชาติดิบๆอยู่เนาะ
ครับผม
อ๋อครับลุงน้อยเป็นได้พามาแล้วรู้สึกได้ไทยอยู่ในพื้นที่
ก็ดีใจที่มาเนี่ยก็ที่เห็นฟ้ามาก็เพราะว่ามันบ่เคยมีมาก่อนนะ
อืม
มันก็เป็นประวัติศาสตร์มาแต่นั้นอยู่แล้วก็ดีใจที่
ครับ ครับเนาะ
ได้มาพามาได้เห็นอันนี้ก็ได้
เป็นความภูมิใจของบ้านเฮาเนาะ
เป็นความภูมิใจของ บ้านเฮานำแหน่
ครับลุงอูดเด้เป็นได้ในพานอูดของเรา
ผมก็คือกันแหละ
เบอเดอ
ความยินดี
อันนี้เป็นรอยยิ้มครั้งแรก
ทำได้มาออกกล้องเนาะ ครั้งแรกวันตอนทำมาบนี่
ได้ออกกล้องได้ออกกล้อง
รอยยิ้มครั้งแรกของลุงอูดครับซึ่งอูดไม่ยิ้มแต่คราวนี้อูดยิ้มครับภูมิใจดีใจหลาย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เราได้ไป มุด
ทำหน้า
ถ้ำบิ้งถ้ำแม่ ถ้ำมาบ
ทำมาก
<laughs> ปรากฏว่าเราก็สร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของชีวิตและของอำเภอนาแก
ผมว่ามาเป็นครั้งแรก
ของประเทศไทยเพราะเรามาเป็นครั้งแรกเราไม่เคยมาเลยคนอื่นเคยมาแต่ไม่มีรูปถ่ายแต่เรามีทั้งภาพถ่ายภาพหนังและหนังนะครับ
ครั้งแรก
เรารู้สึกภาคภูมิใจเนาะในความเป็นคนอำเภอนาแกแล้วก็คุณหมอก็มาออกหน่วยฝังเข็ม ช่วยเหลือพี่น้องมีผู้มาเจ็บไข้ได้ป่วยก็30กว่าคนนะครับก็ทำไปบ่อยๆทำเรื่อยๆตอบแทนสังคมไปใครมีหน้าที่อะไรเท่าที่จะทำได้คนละเล็กละน้อยไม่ได้หนักหนาสาหัส แต่ คนละเล็กละน้อยเมื่อต่อกันเป็นเครือข่ายก็ทำให้เกิดความเจริญต่อบ้านต่อเมือง รายการของเราก็เห็นจะต้องลาท่าน
ท่านผู้ ชมไปเพียงเท่านี้ก่อน
ผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้เนาะคุณหมอ
กันใหม่โอกาสหน้า
โอกาสหน้า เราก็จะ
ยังไม่รู้เมื่อไหร่
โอกาสหน้าก็แล้วกัน <laughs> ก็จะให้ลุงมวลลุงโอด
ลุงหน่อยลุงหน่อย
ลุงหน่อยพาไปอีกนะครับสำหรับวันนี้เห็นจะลาท่านไปแต่เพียงแค่นี้นะครับฮัลโหลบ๊ายบาย
เฮ้